เมนูนำเสนอครับวันนี้ แกงเผ็ดลูกชิ้นใส่ฟัก เคี่ยว เครื่องแกงกับกะทิให้แตกมันก่อน เริ่มละ นี่ ให้มันแตกมันก่อนแตกมันกะทิ เดือดปุดๆ หลังจากนั้นเรา ใส่หางกะทิเข้าไปนะครับ รอให้มันเดือดอีกสักหน่อย ใส่ใบมะกรูดไปด้วยนะครับในเครื่องแกง ใส่เกลือไปสักนิดนึง สักครึ่งช้อนชา ให้มันนัว รอให้เดือด เริ่มเดือดแล้วนะครับนี่ใส่น้ำตาลปี๊บไปครึ่งช้อนโต๊ะ ไม่ต้องให้หวานมาก เดือดพล่านแล้วครับ ใส่ฟักลงไป เคี่ยวให้มันเข้ากับเนื้อฟักไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเคี่ยวฟักไปก่อน ปิดฝา ไฟเบาๆไปก่อนนะครับ ให้มันซึมเข้าเนื้อ เริ่มเดือดได้ที่นะครับ นี่พระเอก ลูกชิ้นปลา ใส่ลงไป เคี่ยวไปสักพัก นะครับ พอดีฟักกับลูกชิ้นปลาก็จะสุก ใกล้เคียงกัน ดูฮะ สีสันน่ารับทานมาก เดี๋ยวรอ ให้เดือดอีกสักพักหนึ่ง เราค่อยมาชิม แล้วก็ใส่โหระพาจบ เดือดพลาดแล้วครับ นี่ โรยไป เพิ่มสีสัน รสชาติจัดจ้าน ชิมหน่อย อื้อหือ อร่อย อร่อยทะลุ สุดยอด ด่านสุดท้ายครับ ใบโหระพา โรยเข้าไป สีสันเป็นไงพี่ชม เปิดให้เดือดพล่าน เสร็จแล้วก็ปิดฝา ปิดแก๊ส โอ้โห เป็นไงครับ สีสัน พร้อมตักเสิร์ฟ โอ้โห ตามด้วยลูกโดดสักนิดนึง แตงตีแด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 งแดงติงแตงติงแตง
Sometimes in our lives, we all
ครับ จัดวางพร้อมขนมจีน เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟครับผม
But if we are wise, we know that there's always tomorrow. Lean on me when you're not strong, and I'll be your friend. I'll help you carry on. Lean on me. It won't be long till
ชิมหน่อย
somebody to lean
อื้อหือ อร่อย อร่อยทะลุ
If I have things
สุดยอด
need to borrow, for no one can feel those of your needs that you won't let show. Lean on me when you're not strong, and I'll be your friend.